ครับท่านเราชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เมื่อกี้นี้ติดลมไปนิดนึงขอประทานภัยนะแต่เชื่อผมเถอะประเทศเราเนี่ย ไม่ว่าจะมีม็อบเมิบอะไรก็คุยกันได้ทั้งนั้นแหละ แล้วก็ ว่าจริงๆเนี่ยนะ การที่เกิด มีการสลายม็อบวันนั้นที่ดูเหมือนจะรุนแรงนะ ผมชมว่าประเทศเราเนี่ยดี ที่ตรงไหนครับ การใช้แก๊สน้ำตาเที่ยวนี้ไม่ใช้ไอ้ที่ใช้ระเบิด คือแก๊สน้ำตามันจะมีหัว ยิงเขาห้ามยิงวิธีล่ามนะยิงโค้งตกปึ้งไอ้หัวมันจะระเบิด แบบไม่แรงมากก็พอจะให้ เจ้า แก๊สกระป๋องแก๊สที่อยู่ในเนี่ยนะมันกระจายออกมาแล้วเป็นควัน แล้วอย่างเงี้ยครับ มันเคยผิดพลาดเมื่อวันที่7 ตุลาเมื่อปีนู้นนะครับ ที่ยิงแล้วมันระเบิดใส่ผู้คนแขนขาขาดแล้วมีเสียชีวิตจำนวนหนึ่งเลย นะแล้วก็มาบอกว่าเพราะว่าแก๊สน้ำตาชุดนั้นเป็นของจีนแล้วหมดอายุ มาเที่ยวนี้เขาก็จะใช้สลายผู้คนเหมือนกันนะ แต่เขาไม่เอามาใส่ระเบิด ผมก็ยังสงสัยว่าแก๊สเขาไปใส่ในน้ำได้ไง ในน้ำก็มาถูกผู้คนเข้าตาแสบตาเหมือนกับแก๊สน้ำตาเลย นะครับแต่อย่างเนี้ย จะไม่มีการระเบิดแขนขาดขาขาดเหมือน7 ตุลา แล้วก็ คราวนี้ ฐานะเป็นเภสัชนะเล่าให้ฟังไอ้สีน้ำเงินนั่น นะครับ สีน้ำเงินนี่เขาบอกว่าเป็น methylene blue methylene blue นี่เภสัชพวกเภสัชจะรู้คือเอามาวิเคราะห์ตรวจหาค่าเป็นกรดเป็นด่างนะ ก็เสร็จแล้วจะ methylene blue เนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับ โปรตีน ก็คือ ผิวหนังเราเนี่ยหรือพวกใยสังเคราะห์ไม่ใช่ใยสังเคราะห์ที่พวกใยฝ้ายอะไรต่ออะไรเนี่ยครับเป็นโปรตีนอยู่เนี่ย ถ้ามันติดปุ๊บมันจะติดสีเข้าไปในเซลล์เลยมันก็ สมมติว่ามันติดที่ผิวหนังเราอะนะผิวหนังเราผิวชั้นนอกสุดนะ มันเป็นผิวหนังแล้วเดี๋ยวมันก็เป็นขี้ไคล พอเราขัดออกขี้ไคลมันหลุดออกสีก็หลุดออก ตกลงประมาณ7 วันนะ มันถึง จะหมดถ้าเราขัดขี้ไคลนะแต่ถ้าเราไม่ขัดนะ มันก็ติดไปเรื่อยเลย อย่างเงี้ย ก็เขาเรียกว่า marker คือ ถ้าหากเราไปอยู่ในม็อบเราอ้างว่าเราไม่ได้ไปม็อบเขาเห็นสีอย่างเงี้ยเราอ้างไม่ออก นะครับ เอาละ จะเห็นว่าของจีนเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้อย่างนี้นะครับเพราะว่าหน้าเราไปอยู่ ในฐานข้อมูลเขาหมดอ่ะ <laughs> เราแค่เข้าม็อบเขาก็รู้ชื่อนามสกุลเราเรียบร้อยรู้กระทั่งว่าเรามากี่โมง กลับกี่โมงถึงบ้านกี่โมงนะครับ เอาละให้รู้ว่า มันอย่างเนี้ย แต่ว่า ถ้าเราเป็นอย่างนี้นะครับ มีระเบียบวินัยมาตามเวลากลับตามเวลา แล้วก็ มีบุคคลสาธารณะที่ เราอาจจะเปล่งเสียงด่าว่าอะไรเขาเจ้าตัวเขาไม่ว่าอะไรเนี่ยก็ว่ากันนะ แต่เบื้องสูงขอเถอะครับ นะ ขอเถอะ คือ บางทีท่านอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าเราฟังมันไม่ไหวนะ ผมลองนึกดูซะสมมติว่า ใครด่าพ่อแม่เราเนี่ยนะใครด่าพ่อแม่เรา พ่อแม่อาจจะบอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน นะไม่คุ้ม แต่เราบางทีเราก็ไม่ยอมอ่ะนะ พ่อแม่เขาก็อย่าไปยุ่งมันอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาเราไม่ยอมไม่ยอมมันจะมีเรื่อง นะครับ สมัยหนึ่ง เขามีนิยายเล่าของจีนเขาอะ เขาบอกว่า ไอ้เนี่ย เองอย่าทำเป็นลูกอกตัญญู ไปด่าพ่อแม่คนอื่นเขานะ ไอ้นี่สงสัยทำไมอกตัญญูยังไง ก็เองไปด่าพ่อแม่เขาเมื่อไหร่นะเขาก็ด่ากูขอโทษคือด่าพ่อแม่เองก็คือกู ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเองไม่อยากให้ใครด่าพ่อด่าแม่ก็อย่าไปด่าพ่อแม่เขา เขาด่ากลับแน่ เห็นไหม ไอ้อย่างเนี้ยตรงไปตรงมาไหมครับ เนี่ยเป็นการสอนแบบของจีนเขา กตัญญูรู้คุณ อย่าไปก่อเหตุก่อเรื่องไปด่าพ่อแม่คนอื่นแล้วเขาก็ด่ากลับมา ถึงตัวพ่อแม่ของคนด่า กันมาว่างั้นเถอะ ตกลงอย่างเนี้ยคำหยาบพวกนี้ก็เลิกไปทำไมต้องพูดเรื่องนี้ครับอารมณ์ไง นะ ทำได้ไหมอารมณ์อ่ะอารมณ์ที่ ถ้าเราไม่ดูแลมันนะอที่หนึ่งเลยนะ อารมณ์เนี่ยครับ มันทำให้สิ่งที่สามารถก่อให้เกิดสิ่งไม่คาดฝันได้มากมายเลยนะ ผู้ที่มีอายุยืนยาวมักจะมีสุขภาพดีจิตใจดีนิสัยสบายๆไม่มีหุนหันพลันแล่นนะ ไม่ดื้อดึงเอาแต่ใจตัวเอง นะ คือเที่ยวด่าคนอื่น อย่างเงี้ยครับหงุดหงิดโมโหง่ายพวกเนี้ย50-60ไม่ถึง60ก็ตายหมดแล้วไม่ตายด้วย เพราะอะไรเพราะการที่มีหงุดหงิดอย่างนี้ครับภูมิต้านทานมันลด นะครับ Natural Killer เขาเรียก CD4 เนี่ยมันไม่ทำงาน <laughs> ก็จะ ตายด้วยโรคพวกนี้ครับ ก็ ให้รู้นะ ว่าถึงยังไงก็พอเรารักษาอารมณ์ดีตั้งแต่หนุ่มสาวพอแก่ตัวไปก็ยิ่งต้องรักษาอารมณ์ไว้นะ เพราะว่าพอเราอายุ 40-50 เส้นเลือดเราก็จะเริ่มกระด้าง เริ่มแข็งตัวการหดยืดไม่ค่อยดีแหละครับมันจะลดลงไปทุกๆ 2% นะที่ยิ่งสูบบุหรี่จะยิ่งเยอะใหญ่ ควรรู้ไว้ถ้าโมโหสุดขีดนาทีเดียวหลอดเลือดอาจจะหดตัวได้ 100% คือตาย นะคือตาย ผมฟังดูเมื่อวานเมื่อเช้า มีผู้หญิง ท่านหนึ่งนะครับ ท่านคงโกรธใครมาไม่รู้ พอโกรธก็ว่าถามเป็นภาษาไทยก่อน แล้วโกรธสุดขีดพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยครับ ฟังแล้วเสียงน่ากลัวมากเลยน่ากลัวคือไง น่ากลัวว่าถ้าโกรธขนาดนั้น ทำจิตใจไม่ได้ อาจจะ เกิดการหดเลือดหดตัวของเส้นเลือดอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้นะ ก็ตรงนี้อารมณ์ก็ต้องระวังนะ ในคอร์สสุขภาพเราเนี่ยเราจะเอาพวกมะเร็งด้วยกันมาคุยปรับทุกข์ ช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาเนี่ย ปรากฏว่า อารมณ์ของพวกเป็นมะเร็งเนี่ยก็ละว่างจางคลายลงเป็นอันมากแล้วก็ อยู่ในตอนเข้ามาคอร์สยังต้องถือไม้เท้าอยู่เลยตอนกลับออกจากคอร์สนะไม่ต้องถือไม้เท้าเดินฉลุยเลย ก็เป็นที่ ทั้งลูกหลานทั้งตัวเขาเองก็ภาคภูมิใจส่วนมากพวกนี้คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นมากๆเลย ทีนี้เรามาพูดถึง การพิษและการล้างพิษนะครับ พิษในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันเกิดได้2อย่างคือพิษที่มาจากภายนอกเขาเรียก exotoxin กับ พิษที่เกิดจากภายในเรียกว่า endotoxin นะครับ พิษที่เกิดจากภายนอกก็เป็นพิษที่อาจจะมาจากเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสเชื้อรา พิษจากสารโลหะหนักต่างๆเช่นตะกั่วแคดเมียมไอเสียจากเครื่องจักร ควันบุหรี่ไขมัน มาจากอาหารนะ พิษที่เกิดจากภายในนะทีนี้พิษจะเกิดภายใน ก็เป็นพิษที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีของร่างกายเช่น พิษจากการบูดเน่าของอาหารที่รับประทานเข้าไปและทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ พิษที่เกิดจากการหมักหมมของอุจจาระที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เพราะท้องผูกถ่ายไม่ออก มันก็เกิดพิษได้ไอตอนที่มันเกิดพิษนี่มันชัดเจนนะครับมันมีแบคทีเรียตัวร้ายไปสลายมัน ทำให้เกิดแก๊สเหม็นนะ ตดเหม็นการที่ พอไปก็จะมีกลิ่นปากกลิ่นตัวเพราะว่าพอมันไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับสารพิษพวกนี้บางตัวถูกร่างกายเปลี่ยนเป็นสารที่ละลายน้ำ ก็เข้ามาในกระแสโลหิตออกไปทางเหงื่อมันก็ คือบางคนจริงๆอ่ะท้องผูกหลายๆวันเนี่ยนะ กลิ่นตัวเหมือนอึแล้ว <laughs> ว่าจริงๆอันนี้เราสังเกตได้จากพวกฝรั่งนะ <coughs> แล้วเสร็จแล้ว ก็ต้องระวังหน่อยว่าถ้าหากเราเกิดท้องผูกนานๆเนี่ยครับ ก็เกิดการอักเสบของลำไส้ใหญ่เกิด โรคลำไส้รั่วนะเขาเรียก leaky bowel syndrome อันเนี้ย อาจเป็นเหตุให้เกิดภูมิเพี้ยน โรค SLE คือโรคพุ่มพวงได้ อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ ว่าทั้งหมดครับพิษที่เกิดภายในเนี่ยเป็นพิษที่ อีกอันหนึ่งคือพิษที่เกิดจากการเผาสารอาหาร ให้เกิดเป็นพลังงานที่ร่างกายใช้นะ ไอ้อย่างนี้เรานึกได้เราสมมติว่าเราเผาถ่านย่อมมีควัน มีเขม่าออกมาเยอะแยะหมดใช่ไหม การสันดาปในร่างกายเนี่ย นะ ก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระ นะ ออกซิเจนมันก็จะเสียอิเล็กตรอนไปมันก็เกิดอิเล็กตรอนเป็นคู่ถ้ามันหลุดไปตัวหนึ่งมันก็กลายเป็นเดี่ยว ก็เป็นอนุมูลอิสระซึ่งเจ้าอนุมูลอิสระมันก็พยายามจะไปดึงอิเล็กตรอนจากเซลล์ข้างเคียงมา ก็อย่างเงี้ย ก็จะเกิดอนุมูลอิสระเยอะแยะหมดฝรั่งมาเรียกอนุมูลอิสระนี่ว่า free radical เจ้าอนุมูลอิสระเกิดแล้วมันก็สามารถไปโจมตีเซลล์ต่างๆในร่างกาย เกิดปฏิกิริยาเคมีเรียกว่าออกซิเดชัน คือ เกิดการปฏิกิริยาเคมีระหว่างสารที่ทำงานทำกับออกซิเจน ถ้าภายนอกที่เราเห็นชัดๆคือเหล็ก ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนกลายเป็นสนิมเหล็กไงนะ ของเราก็ระหว่างที่มันเกิดปฏิกิริยาเนี่ย ฝรั่งเรียก oxidative stress ซึ่งจะทำให้เกิดโรคแห่งความเสื่อมได้ ทุกระบบ ทุกระบบ อ่ะ เจ้า อนุมูลอิสระนี่ครับ อันที่หนึ่งก็คือทำลายข้อกระดูก ทำลายเยื่อหุ้มข้อ ทีนี้ มันก็จะไปถึงไขข้อเลยนะไขข้อคือมิวโคโพลีแซคคาไรด์เป็นไขของไขข้อเนี่ยทำให้ไขข้อเสื่อม พอไขข้อเสื่อมไขข้อเสื่อม กระดูกอ่อนปลายข้อก็จะขาดน้ำหล่อลื่นนะครับก็จะถูกน้ำหล่อลื่นคือไขกระดูกนี่แหละ เพราะมันไม่มีตัวจาระบีหล่อลื่นนะ ไขข้อเสื่อมแล้วจะกระดูกปลายกระดูกการเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันยิ่งทำให้เกิดการกร่อนมากขึ้นอีก จะทำให้ปวดในกระดูกจะปวดเยอะแยะเลยนะครับ อาการอย่างเนี้ย ในแพทย์รักษาแบบองค์รวม ก็จะมักให้รับประทานสารป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ ทำลายอนุมูลอิสระเช่น การให้วิตามิน A E C ธาตุสังกะสีซีลีเนียมเนี่ยสมัยก่อน ยอมให้รับประทานเป็นชุด เพื่อทำลายอนุมูลอิสระ ไอ้ตรงนี้ครับ ปรากฏว่าเราชมรมคนรักสุขภาพ 79 อก็ทานบ้างจำนวนหนึ่งและก็ให้สังเกตดู ถ้าคนที่ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ทุกวันหรือเช้าเย็น อาการอย่างนี้จะเป็นน้อยมากเพราะว่า ทุกครั้งที่เราทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กาแฟมีเกลือคาเฟสตอลพามิเตตคาวีออลพามิเตต จะไปกระตุ้นให้ตับสร้าง เอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ร่างกายสร้างเองเนี่ยครับ สามารถทำลายอนุมูลอิสระได้มากกว่าใครๆหมดในโลกนี้เลยนะอ่ะทีนี้ อันที่สองเจ้าอนุมูลอิสระทำลายหลอดเลือดผนังหลอดเลือดนะครับ ผนังหลอดเลือดที่ดีมันต้องยืดหยุ่นพอ หัวใจบีบเลือดมาขยายตัวออก พอเสร็จแล้วหัวใจจะเอาเลือดกลับจะบีบตัวลง นะ ก็ จะพอเรามีอนุมูลอิสระมันจะทำลายผนังหลอดเลือดนะครับ จะทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเสียไป ทำให้เกิดเป็นความดันโลหิตสูงหลอดเลือดเกิดชำรุด มีรอยให้คอเลสเตอรอลหรือ เขาเรียกพลักนะครับ มาจับ ตามผนังหลอดเลือดให้ทำให้หลอดเลือดตีบ ถ้า ตีบที่หลอดเลือด ของ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดทำให้หัวใจวาย แต่ถ้า ไปทำให้เกิด <coughs> การตีบของหลอดเลือด ของสมองอันนี้ <laughs> เรื่องก็ใหญ่เหมือนกัน อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ข้อที่3อนุมูลอิสระนี่เป็นตัวทำให้เลือดจับตัวเป็นลิ่ม นะ เป็นสาเหตุให้หลอดเลือดตีบตันถ้าเป็นที่แขนขา อาจจะมีตั้งแต่เป็นตะคริวมีอาการปวดมีอาการบวมมีอาการเนื้อตาย อันนี้ ย้อนกลับไปเห็นไหมครับ ตอนนี้เรามีโควิด มันสามารถทำให้เกิดลิ่มเลือดได้ ไม่ต้องใช้อนุมูลอิสระเลยครับมันเองมาเองเลย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ อย่าไปประมาท เข้าห้างเข้าเฮิงมีคนเยอะก็ใส่หน้ากากซะหน่อย วัดหน่อยถ้าอุณหภูมิตัวเราเกิน37อย่าไปเข้าห้างเดี๋ยวเราเกิดเผื่อเราอาจจะติดโควิดแล้วเลือดไปจะเอาเชื้อโควิดไปแจกคนอื่นบาปกรรมนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เจ้า อนุมูลอิสระทำลายถุงลมในปอดครับ พอมันทำลายในถุงลมในปอดก็จะกลายเป็นโรค ถุงลมโป่งพอง นะ อันเนี้ย เจ้าควันบุหรี่เนี่ยครับ มันมีอนุมูลอิสระมากจริงๆเลยนะ เพราะว่าพอติดบุหรี่แล้ว สูบไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆทำลาย ถุงลมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วันเดียว3วันนะมันเป็นปีๆนะครับ แล้ว พอถุงลมมันเสียหายแก้ไม่ได้นะครับ คนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยครับต้องรู้ว่ามันทรมานมากนะครับเพราะมันจะเหนื่อยหอบตลอดเวลานะ ไอตอนที่ยังไม่เป็นเราก็เช่นว่าเอ้ยเราวาสนาดีสูบจนป่านนี้ยังไม่เป็นไร เรามีดาราหลายๆคนตอนอายุสัก65บอกนี่สูบทุกวันวันละ2ซองยังไม่เป็นไร และช่วงชีวิตช่วง3ปีก่อนจะเสียชีวิต โอ้โห นะ ที่มีสตังก็ซื้อรถเข็นที่บังคับ ด้วยตนเองได้แต่ท่านเชื่อไหม พอตอนเป็นเยอะๆแล้วนะแม้แต่ขยับนิ้วยังหอบเลยครับ มันทรมานจริงๆนะ ครับ มันทรมานยังไงก็เราลองปิดปากปิดจมูกไม่หายใจดูสินะ ไอตอนอึดอัดตอนนั้นนะครับ ตอนถุงลมมันโป่งพองแล้วมารับอากาศไม่ได้ ท่านก็มีเหมือนมีอาการ หายใจไม่ออก ก็จะหายใจอืดได้เนี่ยโอ้โห มันหน้าเขียวหน้าเหลืองแล้วทรมานอย่างมากเลยครับ เสร็จแล้ว ก็ต้องรู้ว่าพออย่างเนี้ยครับเจ้าถุงลมโป่งพองเนี่ยมันมีผลทำให้เส้นเลือด จากหัวใจไปปอดมันโตขึ้นด้วยนะครับจะทรมานมากขึ้นไปอีกนะ ต้องคิดไว้นะครับเป็นถุงลมโป่งพอง เขาว่าเล่ากันว่า แม้แต่คิดจะฆ่าตัวตาย ยังไม่มีแรงหยิบมีดมาแทงตัวเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้น บุหรี่งดได้งดเชื่อผม แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับเจ้าอนุมูลอิสระนี่ มันทำให้โปรตีนของเลนตาแข็งได้นะครับ พอเลนตาขาดความยืดหยุ่น เราก็จะตามัว เป็นโรคต้อกระจกคือยังไงเจ้าเลนตานี่มันขยับได้นะครับ แล้วมันทำงานของมันปั๊บเลยเรามองอะไรจะอยู่ไกลมันก็จะ กดหน่อยถ้าอยู่ใกล้มันจะขยายหน่อย ถ้ามืด ขยายม่านตาถ้าแสงมากไปมันก็หรี่ม่านตาอันนี้เป็นอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าหาก ถูกอนุมูลอิสระทำลาย เจ้าเลนตามันก็แข็งนะครับมันก็จะทำให้ตามัวเนาะ นะก็ต้องให้รู้ปกติร่างกายเราสร้างเอนไซม์ชื่อกลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดส ออกมาต้านทานอนุมูลอิสระ ของเลนส์ตาเลยนะ แต่นี้เมื่อแก่ตัวไปเอนไซม์กลูตาไทโอน เปอร์ออกซิเดสมันน้อยลง นะเพราะฉะนั้นคนสูงอายุจะ เป็นโรคตากันมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับ ถ้าเราทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เรามีเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสนะครับ พอสูสีกับกลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดสเลยนะ เสร็จแล้ว มีการทำลายเนื้อสมอง เพราะว่าในเนื้อสมองนี่ประกอบด้วยไขมันจำนวนมากใครเคยกินสมองหมูไหมครับมันตืดเลยนั่นนะครับ ก็ถ้าหากเจ้าไขมันในสมองเราเกิด ถูก ทำลายด้วยอนุมูลอิสระ เขาเรียกว่าเกิดไลโปฟุกซินครับ ไลโปฟุกซินนะครับ พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไปเบียดเซลล์สมองทำให้เซลล์สมองในผู้สูงอายุค่อยๆ ตายลง การที่เซลล์สมองตายลงไปเรื่อยๆก็เกิดการสมองเสื่อม แต่ถ้ามันเกิดตามผิวหนังนะครับ ไอตอนเนี้ย ผู้แก่ผู้เฒ่าก็จะมีหน้าตกกะสีเทาๆสีดำๆนะครับ ก็ถ้าให้รู้ว่าถ้ามันมีอย่างนี้ที่ผิวหนังสมองเราก็อาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองนะ ต้อง อย่าไปให้เกิดอนุมูลอิสระเยอะเกินไปเนาะ การกินข้าวอิ่มเกินไปก็อนุมูลอิสระก็จะเยอะนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้อันนี้สำคัญที่สุดเลยคือ เจ้าอนุมูลอิสระมันเข้าไปทำลายศูนย์กลางเซลล์ ที่เรียกว่านิวเคลียส มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ สาร DNA คือสารพันธุกรรมของเซลล์ นะครับ ทำให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่เรียกว่าการผ่าเหล่านะครับ ส่วนใหญ่มันจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งในภายหลัง นะ อันนี้ตกลง ทั้งหมดเนี่ยคืออนุมูลอิสระ ซึ่ง สมัยนั้นดร.เกอร์สันท่านไม่ได้เน้นมากแต่ว่า มาถึงสมัยนี้การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เป็นการกวาดล้างอนุมูลอิสระได้อย่างมากๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเกิด สารที่กำลังจะกลายเป็นสารก่อมะเร็ง carcinogenic สารที่กำลังจะก่อมะเร็งเนี่ย เจ้า เอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสสามารถขจัด มันได้ เพราะฉะนั้นการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ยคือกระบวนการหนึ่งที่ป้องกัน ไม่ให้สุขภาพเสื่อม นะ ป้องกันไอ้เจ้า เขาเรียกอะไรโรคไร้เชื้อเรื้อรังไง โรคไร้เชื้อเรื้อรัง แต่ที่สมัยหนุ่มสาวอยู่การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ มันก็ยังคุมถึง การเกิดไขมันในช่องท้อง แต่พอแก่ตัวไปเนี่ยแบบผมเนี่ยปรากฏว่าไขมันในช่องท้องมันเริ่มขึ้นนะ ไม่ได้สังเกตเลยคิดว่าสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟมันคุมได้ พอมาถึงตรงเนี้ย ตอนนี้น้ำหนักตัวผมเกินมาตรฐานไปสัก10 กิโล นะครับ วาดรอบเอวเกินมาตรฐานไป1 นิ้ว เราก็ให้ทราบนะครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้วลดยากมาก ผมพยายามลดมา2 ปีละ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยครับ ก็ต้องพยายามต่อไปเพราะว่า ถ้าปล่อยมันขึ้นมามากขึ้นเนี่ยอันตรายมันมาจริงๆอันตรายมันมาจากสุขภาพนี่ครับ ปะเหมาะเคราะห์ร้ายเดี๋ยวมันมีมะเร็งขึ้นมาแล้วยุ่งกันใหญ่ จะต้องทำดีท็อกวันละ4 หนไม่ใช่2 หน นะ แต่อย่างไรก็เชื่อผมเถอะ ดูแลสุขภาพไว้ให้ดีช่วงนี้ ความเครียดต่างๆให้ระวังอที่2อย่า เสียชีวิตเพราะโกรธไม่คุ้ม นะเสียชีวิตเพราะโกรธไม่คุ้ม ก็สอนลูกหลานให้กตัญญูต่อเราบ้างคือไม่ต้องกตัญญูสงสารเราบ้างคือ จะไปด่าพ่อแม่คนอื่นเขา เพราะว่าเขาก็จะด่ากลับเขาไม่ได้ด่าแก เขาด่าพ่อแม่ก็คือตัวเราอ่ะ ก็บอกให้เขาเข้าใจอย่างนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ดีงามนะ วันนี้เราก็จะเล่าเรื่องอย่างนี้ครับ ต่อไปรายการ Pongpuai ก็ จะอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้า เครียดมาก เราก็ไม่ไหวนะ ที่เล่ากันมานี่ไม่ใช่การเมืองเลยนะครับเป็นเล่าเรื่องการใช้ชีวิตของผู้คน นะ จะว่าใคร อยากจะอะไรจะทำให้บ้านเมืองเจริญยังไงก็เอา ว่ากันเลย คิดยังไง นะ ผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับไม่ต้องไปด่าหรอกไอ้ที่สมมติว่าเขาทำไม่ดีมันไม่ดีมาแล้วมันแก้ไม่ได้หรอก ก็เอาใหม่ทำอย่างนี้ดีกว่า ไหมนะ ไม่ใช่โอ้ยชาติที่แล้วแกเป็นโอ้ยมันด่าข้ามชาติ ไอ้ตรงนั้นมันเสียแล้วเสียเลยครับ นะ ไม่ต้องไปอะไรมันเอาอันใหม่อันใหม่ เอาใหม่ๆที่ทำผมว่าอย่างนี้ดีกว่า นะเราก็มาพูดถึงเรื่องดีกว่า ไม่ใช่ไอ้เรื่องนี้เลวมากไม่เราพูดถึงอันนี้ดีกว่าเราช่วยกันทำ นะ ก็ พวกนักเรียนน้องๆก็แน่นอนใช้ได้ผมว่าใช้ได้นะ ดูการ ออกจากม็อบไม่มีขยะเลย สะอาดยอดเยี่ยม แล้วก็มี การห้ามปรามพวก ที่คุมสติไม่อยู่อะไรนี่ดีครับนะผมว่าใช้ได้เลย อะไรต่ออะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้ดูแลกัน ครับเดี๋ยวพบกับเด็กชายคายญี่ปุ่นวรรณคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ